มองตาก็พอรู้ใจอยู่ดูเธออยากบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวันจนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนเก็บวันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะรักที่ไม่ให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัวขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอพอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่าเวลาคงจะช่วยตอบ เก็บมันเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนเก็บวันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะรักที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา This type of feeling you know I can hide that แต่ขอเวลาสักนิด can you provide that If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะแต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, 'cause all I want is you now, you now. But I'll be patient and wait, 'cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me. รู้สึกดีที่มีเธอนะรักที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว วขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัวขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา
ไม่ค่อยรีบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณแอม AF11 นะฮะคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอม
ใช่ น้องเอม AF11 นั่นเองนะคะ
นะฮะ โอ
ใช่
ก็
้
ค่ะ
สาวที่ชนะเลิศของเราในซีซั่นนี้นะคะ
ครับ ใช่แล้ว
มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะเปิดอัลบั้มนี้เลยก็ว่าได้
ครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ
อ่ะ
กับเพลงที่มีชื่อว่า
ค่ะ
ครับ
เปิดใจไม่เปิดตัวค่ะ
เปิดใจไม่เปิดตัวแหม
นี่ไง มันดีงามตรงนี้แหละค่ะ
ลุ้นมาก อยากจะบอกว่า
ทำไมคะ
ทำไมคะ
ฟังแล้วลุ้นมากเลยตอนที่คุณเอมเต้นเมื่อสักครู่
ทำไม
ทำไม
กลัว
คะ
อ่ะ
ทำไมคะ
ล้ม
อ๋อ
กลัวเหรออ๋อเป็นห่วงน้อง
พื้นมันลื่น
พื้นมันลื่นพื้นมันลื่น
เออ นะคะ
นะอ่ะพูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยฮะ
นะคะ
ก็เป็นซิงเกิลในอัลบั้มเป็นซิงเกิลแรก
ครับ
ค่ะ
นะคะชื่อว่าอัลบั้มมันส์ค้างจริงเป็นอัลบั้มทั้ง
อืม อืม
12 คนเลยจาก 12 นักล่าฝัน
ค่ะ
แต่ว่า
อืมครับ
เอ็มก็มาประเดิมก่อนเพลงแรก แต่ว่าเพลง
ครับ
ค่ะ
เพื่อนๆก็จะทยอยปล่อยกันออกมาแล้วค่ะ
อ๋
ค่ะ
ได้ฟังกันแล้ว
อ ครับ
อ่ะพูดถึงซิงเกิลนี้เป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไง
เป็นเพลงน่าจะเป็น medium groove เป็น pop R&B ค่ะก็คือจะเป็นเพลงที่โยกตามได้สบายๆ
ครับครับ อืม อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แล้วรู้มาว่าในเพลงนี้มีแต่งเล็บเองด้วยแต่งเล็บเอง
ใช่ค่ะ ก็มีท่อนแรปภาษาอังกฤษ
ยังไงคะ
ซึ่งหนู
โอ้โห
อืม
ตอนแรกหนูกับพี่แม็กคุยกันว่าหนูอยากใส่ท่อนแรปเข้าไป พี่แม็กเลยให้หนูลองแต่งมา
ครับ อ่า
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสลองทำดู เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็ยังไม่เคยได้ลองนะคะแต่ว่าในบ้าน
ครับ
อืม
AF อะมีพี่แมวจิรศักดิ์มาสอนการ
ครับ
ค่ะ
แต่งเพลงก็เลยอยากลองเอามาใช้
อ๋
อ๋อ
ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้นำมาใช้
อ แต่มันดีงามมากเลย
ในเพลงนี้เออ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะ
ขอ
ค่ะ
มาแต่งให้ G20 บ้างสิ
อีกสักทีได้ไหมขออีกสักทีได้ไหม
อยากฟังอยาก
ได้ค่ะ
ขออีกสักทีเฉพาะท่อนแรป
ฟัง
ได้ค่ะ
ที่เราแต่งเอง
มาลองดู
This type of feeling, you know I can hide that. แต่ขอเวลาสักนิด can you provide that? If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Eh, 'cause all I want is you now, you now. But I'll be patient and wait, 'cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me.
โอ้โหย
เอา
โอ้ยไง Can you provide that?
เราเต้นกันมันมากเลยเนี่ย
ไม่ให้อยู่นะเอ็มมาอยู่กับพี่
โอ้สุดยอดมาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
ดีงามมากเลยอ่ะ
โอ้โห
เอ
อยู่ดีๆอาจจะชวนเข้ากรุ๊ปตัวเองตลอด
อ
ตลอดไม่เจอคนเก่งๆไม่ได้เลยนะคะ
เออ
เออเป็น
ครับ
เอาพูดถึงซิงเกิลนี้นะคะออกมาได้สักพักแล้ว
เพลง
MV นี่มีออกมาแล้วด้วยแน่นอน
ค่ะ MV ออกมาแล้ว
เป็น
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อย่างไรฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นความฝันของเราเลยเนาะพี่เนาะที่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
จะมีซิงเกิลของตัวเองแล้วก็มี MV ก็ดีใจมากๆที่
อ๋อ
MV ออกมาแล้วก็มีเพื่อนๆทั้ง
ครับ
11 คนมาร่วมเล่นด้วย
อืม โอ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็ดีใจ
้ มาครบเลย
ที่ไม่พูดถึงไม่ได
ไม่พูดถึงดีกว่
้
ใครครับ
าเรารู้นะเราจะแซวเรา
นี่ ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
พระเอก MV
พระเอก MV เป็นใครครับ
เมาหน่อย
พี่โก้ค่ะเป็นวีเจ
อ๋อ
โก้ก็
ครับครับ
ใช่
ค่ะ
ตื่นเต้น
โก้ขโมน
อืม
ค่ะใช่
อ๋
ง่าย
ใช่เป็นเหมือนแฟนคลับชื่นชมพี่เข
อ
การ
ครับครับ
า
ทำงานเป็นไงบ้างคะ
ก็พี่เขาเป็นคนน่ารักค่ะแล้วก็
การทำงาน
ๆค่ะ
แบบตั้งใจทำงานก็เสร็จทุกอย่างผ่านไปเหมือนแบบ
เร็วเลย
ใช่เพราะว่าไม่ take สอง take ก็ผ่านแล้วค่ะ
เออแล้วถ้าอย่างนี้
โอ้โห
พี่เขาไม่ยอมเล่นกับหนูหลาย take
ไม่เขิน
ทำไมอ่ะ
สอง take ผ่านแล้วหนูก็เลยแบบ
หรอ
อารมณ์เสียเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ลมเสียเบาๆใช่ล้อเล่น
อยากจะอยู่ด้วยกันสัก8 เทค
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วดู
โก้มาบ่นแบบ
เออ
สิ
MV ตัวนี้เล่นยากมากบทเยอะมากบอกโก้
เออ
<laughs> ไม่มีพูด
ฉันเห็นแกนั่งเฉยๆ
ไม่มีบทพูด
เอออันนี้
อ้าวแล้ว
เออ
มีท่าเต้นด้วย
เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับ MV ตัวนี้
ใช่ค่ะ ก็ดีนะคะเพราะว่าเหมือนว่าทุกอย่างมันออกมาจากตัวเราเองจริงๆแล้วก็
อ๋อครับ
อืม
มีท่าเต้นมีท่อนแรปมีดนตรีประมาณนี้คือแฟนๆก็รู้ว่าเราชอบอะไรประมาณแนวนี้อยู่แล้วทุก
อ๋อ ครับ
ใช่
คนก็เลยบอกว่ามันเป็นตัวเรา
อืม
ใช่แต่ว่ามัน
อ๋อ
ค่ะ
เป็นเพลง R&B ที่คนไทยเข้าถึงได้เนาะฟัง
ค่ะ
สบายๆ
ร้อง
แล้วแบบ
นะฮะ
ตามได้
เออร้อง
พี่แม็ก
ง่าย
ตามได้
ซ์สลันเป็นโปรดิวเซอร์ให้ค่ะก็
โอ้โห
ยอด
ใช่
เมื่อกี้แป้งพูดถึงท่าเต้น
ครับ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
เป็นไงบ้างคะท่าเต้นในเพลงนี้
ทำไม
เป็นมีพี่เจด้านะคะมาเป็น choreograph ให้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนท่อนอื่นก็จะเป็นส่วนฟรีสไตล์หนูจะทำเองก็เหมือนช่วยๆกันดูเพราะว่าครูเจด้ารู้จักหนูแต่ในบ้านแล้วก็จะรู้ว่ามีท่าไหนเราทำสวยท่าไหนเราไม่ควรทำอะไรก็
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
เอา
มี
โอ
ท่าที่ไม่ควรทำก็มี
้ ท่าที่ไม่ควรทำนี่มันเป็นยังไง
อย่าทำเลยดีกว่าพี่
อยากรู้มากเลย
หนูว่าอย่าไป ทำท่าที่มันควรทำดีกว่าพี่ค่ะ
อ๋อพอบอกไม่ควรนี่อยากเห็นทันทีเลยนะฮะ
เออ
ได้ไงหนูพูดให้อยากรู้ไปงั้นแหละจริงไม่มีอะไรหรอก
เออ ครับ
ก็ไปเป็นซิงเกิลของอัลบั้มนี้แล้วอย่างนี้ซิงเกิลต่อๆไปของศิลปินท่านอื่นของน้องๆอ่า
ค่ะก็จะมี แม็กเมน้ำตามกันมาเรื่อยๆ
อ๋
อ๋
ค่ะ
อตามกัน
อ
ต้องรอดูต่อไปว่าคิวต่อไป
มานะฮะ
ใช่
ใช่แล้ว
จะเป็นเพลงของใคร
ใช่ใช่
เห็นบอกว่ามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วย
นะคะ
ใช่ต้องติดตามกันใน MV นะคะต้องไปดู
เออยังไงเอ่ย
MV ดีๆแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยเข้าไปดูกันได้เลยที่เพจของ
ครับ คำถามก็คือ
True Fantasia ค่ะว่า
อ๋อ
อ๋อ
ใน MV เนี่ยมันจะมีตอนจบที่หนูส่ง
ครับ
message หาพี่โก้
ครับ
อืม
จะถามว่าส่งว่าอะไรแต่ต้องไปดูกันใน
อ๋อ
MV ดีๆนะคะแล้วก็ส่ง
นึกว่าดู MV ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ดูท่าเต้นด้วยแล้วก็บอกว่าบอกมาสิคุณผู้ชมว่าท่าไหนไม่ควรทำ
ว่ามีกี่
<laughs> ไม่ใช่นะ
หนูจะบอกว่าใน MV เป็นท่าที่หนูเลือกแล้วว่าควรท
อ๋อเลือกแล้วว่าควร
อ๋อโอเค
ำใช่ค่ะ
ทำอ๋อโอ
ดีงามทุก
ใช่ใช่
เค
เออส่ง message
ท่า
ครับ
หาพระเอก MV ว่าอะไรกินข้าวหรือยัง
อ่า
วันนี้ไปโรงเรียนไหม
อ่
โรงเรียนเลยเหรอ
โรงเรียนเลย
า ท่าไหนไม่ควรทำมาเตงอ่า
เออ แรงอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นะคะ ร่วมสนุกกันได้อะไรอย่างงี้
ได้เลยนะคะยังไงฝากช่องทางนะคะการติดตามดาวน์โหลดทุกอย่าง
ครับ ครับ
ก็ได้ค่ะก็ถ้าใครที่ชอบเพลงหนูนะคะดาวน์โหลดกันได้เลยที่
เลย
truemusic.com ค่ะส่วนเสียงรอสายก็2222โทรออกบอกชื่อเพลงค่ะส่วนถ้าจะติดตาม เคลื่อน
ความเคลื่อนไหวต่าง
หนูก็ตื่นเช้าค่ะติดตามการเคลื่อนไหวก็ไปได้ที่
ครับ
Facebook ของ True Fantasia ได้เลยค่ะก็จะ
ๆค่ะ
ครับ
มีอัปเดตของ AF ทุกรุ่น แล้วก็พวกเราทั้ง12คน
อืม
F11 แน่นอนค่ะ
อื
โอ้โหมี Instagram ให้ด้วยข้างล่างนี้
ใช่มีอยู่ข้างล่างเลย Instagram หนูเอมสาธิดาไปดูรูป
มใช่แล้ว Facebook แล้วก็ Instagram
ครับ
เกรียนๆสนุกสนุกกันได้ใน Instagram
โอ้โห
อือหื
หนู
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ติดตามกัน
อดีงาม
อืม
ได้
มากๆเลยนะคะ
ยอดเยี่ยม
วันนี้แล้วก็
อ่ะเดี๋ยว อัปเดตนิดนึงดีกว่าที่ต่อไปจะมีเป็นเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนนะ
ใช่ เดี๋ยวจะมีมินิคอนเสิร์ต
โอ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นวันที่
้
21 ธันวาคมนี้ก็
นี่ไง
ครับ
ซื้อบัตรกันได้เลยนะคะ
อ
ค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็มีหนูจะไปทริปทัวร์เกาหลี
ืม ครับ
วันที่ 11ถึง15
อืม
แต่
อ๋อ
หนูไม่แน่ใจว่ามันปิดจองไปหรือยัง แต่ถ้าสนใจก็โทรหาที่บริษัทได้
อ่า โอ้ยอยากจะไป
อ๋อ
ค่ะ
จังเลย
ค่ะ
นะครับโอ้โห
ไปด้วยกันไหมคะพี่ดี
ได้เหรอ
ไปด้วยกันใช่ไหม
นี่เอะอะนี่จะไปคู่กันตลอดเลยนะทิ้งพวกเราได้ตลอดเลยนะเออ
เออ คือ จะหาสมาชิกใหม่ให้ G20
ใช่
ใช่ไหมครับ
เก่งอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้หนูเข้าไม่ได้
เออ
ทำไมอ่ะ
ครับ
สมาชิก G20 สวยและขาวทุกคน
อ๋อ
บ้า ไม่แต่ก็สวยงาม
ล้อเล่น
อ้าว
อยู่
ล้อเล่น
ส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ของนักล่าฝันในซีซั่นนี้ก็สามารถติดตามกันได้ตาม
ค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
ที่น้องเอมบอกเอาไว้นะครับวัน
ค่ะ
อืม
นี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเอมด้วยนะฮะที่มาร้องเพลงให้พวกเราฟังเพราะมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะ
โอเคนะคะวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะก็ต้องลากันไปก่อนพรุ่งนี้นะคะมาพบกันใหม่เวลาเดิม 11 โมงทางช่องโมโน 29วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สุขภาพอ่อนโยนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุขภาพอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
อดวันนี้อด